อย่ารับนะครับ เลือกเอา ความเป็นมวยเราเป็นกว่าเขา เลือกเอา เลือกหนักๆนะครับ
อ่าวิวิตาลีก็สวนตอบเลยครับโอ้โดนซ้ายหน้าจิ้มขวาโอ้โหสวยครับดอกนี้
อา ต้องอย่างนั้นนะต้องอย่างนั้น
มาแล้วครับบัวขาว
เราไป
ยกแรกนั้นอาจจะบุ่มบ่าไปนิดนึงยกนี้ค่อยๆเลือกค่อยๆนวดครับ
เราตัวเล็กไปใช้กำลัง
โอ้โหโอ้โหอ้าว
ไม่ดีอ่าต้องอย่างนี้เลือกเอา อย่าใช้กำลังอย่าใช้กำลัง
ไม่มีกลัวครับวิตาลีไม่มีกลัว มาดูครับพาเข้าเชือกแล้วเสียบด้วยเข่าครับ
มวยไทยตัวเล็กนี่ถ้าใช้กำลังเยอะไม่ดีนะครับ พวกนี้ต้องใช้ความเป็นมวยเลือกเลือกเอา นั่นแหละ
สู้แหลกครับวิคารี่อ้าวครับพยายามจะพลิกตัวออกมาครับทางด้านบัวขาว หน้าตาที่แรงกลับครับโดนหมัดโดนศอก
อย่าต่อยเอาใจแฟนมวยคนไทยนะครับเอาเอาชนะให้ได้อย่างเดียวอย่าต่อยเอาใจแฟนมวยนะครับ เราตัวเล็ก เลือกเลือกเอาความเป็นมวยเราเป็นกว่านะครับ
ต้องชมวิกตอรี่นะครับวงในก็มีศอกงัดศอกอัปคัตครับ บัวขาวใช้กำลังเยอะเหลือเกินครับวันนี้
ใช้กำลังมาตั้งแต่ยกแรกฮะความมั่นใจของนักมวย แต่ก็ไม่ได้เป็นผลดีสำหรับ คนไทยนะ อ่า
นี่ครับอย่าลืมครับมวยไทยต้องมีลูกนำอาวุธนำไปก่อนครับ ระยะประชิดวงในมีอะไรมาเสริมหรือเปล่า
เรา
หันเข้าทางหลังตีก้นนี่ไม่ได้ครับเสียเหลี่ยมอ้าวดูพุ่งเข้าไปแล้ววิกตอรี่อุ้ยใครตีใครครับ ไม่กลัวครับวิกตอรี่พยายามจะฟัดไหนสู้ไหนมาดูครับโอ้โหซอยก้นเลยครับ
ตีนซ้ายต้องออกนะครับอ่าอย่าไปแลกหมัดอย่าไปแลกหมัด
บัวขาวบัวขาวดูเหมือนอยากจะท้ารบแล้วนะครับดูเหมือนจะมั่นใจกำลังตัวเองครับนี่ครับดูเหมือนจะมั่นใจพละกำลังตัวเองครับบัวขาวห้าวเหลือเกินครับ โอ้โหดูครับ
เราอายุสามสิบแล้วนะครับ ใช้แรงมากก็ไม่ดีนะ
กรรมการปิยะเหลงสุดใจเหนื่อยเลยครับวันนี้ออกแรงเยอะหน่อยประธานเทคนิคเวทีมวยสยามอ้อมน้อยขึ้นห้ามเป็นคู่เอกเองเลย
ตีนซ้ายต้องออกเยอะๆนะครับบัวขาว
มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจสูงครับลืมอะไรไปหรือเปล่าคุณสามารถ
เบลารุสก็ ใช้ศิลปะ
ฮะต่อยยากครับแกพันไปเรื่อยครับ
มวยไทย แก สูงสูงฮะ
ไล่แขนพันไปเรื่อยครับ
เป็นมวยสูงและตัวใหญ่กว่าเรา
อ่า เป็นปลาก็ไปเพศปลาหมึกครับเลื้อยพันล็อกไปเรื่อยครับดูครับทำให้เกมการชกนั้นอาจจะยากหน่อยครับดูครับ
แต่อาการอย่างนี้ถ้าเป็น มวยไทยไม่มี